ก็ไม่ได้จะบูลลี่น้องคือคันนี้นะคะ
ยาวสูงเป็นนิ้วอยู่ดีเพราะตรงนี้ก็
Toyota Hilux Vigo ก็ รถทำจอมาทำตัวถังมา พอรถมาถึงเสี่ยเนี่ย เสี่ยก็แบบโอ้ไม่โอเคเลยเสี่ยต้องยกออกทำใหม่หมดนี่กระจกฝั่งนี้เกยขึ้นหลังคามาเลยอันนี้ก็ต้องเลื่อย เอากระจกออกเซฟกระจกไว้เพราะกระจกไม่ได้แตกค่ะกระจกไม่เป็นไรอ่ะเราก็เลื่อยกระจกกันออกก่อนก็จริงๆมันไม่ได้เลื่อยง่ายขนาดนี้แต่ว่าคันนี้ด้วยความที่ว่ากาวมันไม่ถึงละ
รถพี่เจฟ
มันไม่ถึงกาวมัน แบบมันไม่ถึงอ่ะ <laughs> ก็เลยว่าเลื่อยง่ายไปหน่อย แป๊บๆก็เสร็จแล้วปกติก็ถ้าเดิมๆมามันก็จะไม่ได้เลื่อยง่ายขนาดนี้นะปกติก็จะเลื่อยยากกว่านี้อยู่ นี่ก็จอตัวถังนะคะที่ แกะออกมาแล้วเนี่ยสภาพแบบนี้นะคะกาวก็เป็นลูกผสมทั้งหมดเลยมีทั้งกาวยืดกาวขี้หมากาวม้วนกาวเส้นกาวซิลิโคนกาว
ไม่รู้เลย
PU มาครบค่ะ3กษัตริย์ อันนี้ after แล้วนะคะทำสีไวมากไม่เกินอาทิตย์เสร็จเลยแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมทำทรงทำสีมาอุ้ยดูเหมือนรถขึ้น <laughs> อันนี้ก็มีเปลี่ยนคิ้วรอบนะคะคิ้วรอบกระจกหน้าก็เปลี่ยนคิ้วให้เสี่ยด้วยเสี่ยบอกว่าขอให้งานมาเรียบร้อยงบเท่าไหร่ก็ได้ นะคะเสี่ยบอกว่ายังไงก็ได้งบเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นขอให้งานมันเรียบร้อยท่านก็สั่งช่างเคาะช่างสีนะคะเก็บจอให้วางกระจกได้นี่กระจกอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยขอบพระคุณนางเสี่ยมากๆนะคะที่เรียกใช้ค่ะ